ใครว่าหน้าร้อนต้องไปแต่ทะเลเท่านั้น มาค่ะมาค่ะ วันนี้เบลล่าจะพาทุกคนไปเปิดประสบการณ์สปาโคลนร้อนธรรมชาติกลางป่า ที่ก็ต้องบอกเลยว่าทั้งผ่อนคลายเงียบสงบ แล้วก็ปลอดภัยแบบหายห่วง และก็ต้องบอกว่าที่นี่เป็นที่ที่ฮีลใจเกินคาดค่ะ ถ้าอยากดูแล้วว่าเป็นที่ไหนไปดูกันเลย วันนี้เบลล่าพาทุกคนมาอยู่ที่ชุมชนบ้านโคกไข่ตรงคลองมะรุ่ยจังหวัดพังงา ที่นี่เขาโด่งดังเรื่องสปาโคลนร้อนธรรมชาติแบบสุดๆ ตอนแรกหลายคนอาจได้ยินข่าวแผ่นดินไหวที่กระบี่แล้วกังวลกันใช่ไหมคะ แต่ชุมชนที่นี่เขายืนยันนะคะว่า พื้นที่ไม่ได้รับผลกระทบเลย บรรยากาศยังดีงามเหมือนเดิม แล้วทริปนี้เริ่มต้นด้วยการล่องเรือยามเช้า ชมหมอกบางๆ บนลำคลองมะรุ่ย สองข้างทางโอบล้อมไปด้วยป่าชายเลน ต่อด้วยการเดินย่ำทรายร้อน นวดเปิดรูขุมขนเบาๆ แล้วไปพอกโคลนร้อนธรรมชาติแท้ๆลงตัวมากๆ กับการนวดมือของชาวบ้านในพื้นที่ ก่อนจะล้างตัวด้วยน้ำเย็นใสแจ๋ว บอกเลยว่าความฟินคือ ผิวเนียน นุ่ม ชุ่มชื้น สดชื่นสุดๆ จากนั้นก็ยังได้เติมพลังด้วยอาหารพื้นบ้านและซีฟู้ดสดๆ ที่เขาจัดมาให้แบบจุกๆ นอกจากความสวยงามของธรรมชาติแล้ว คนที่นี่ก็น่ารักมากๆ เป็นกันเองสุดๆ แล้วก็มีมาตรฐานการดูแลความปลอดภัยแบบแน่นหนา เที่ยวได้แบบสบายใจหายห่วงจริงๆ บางครั้งการพักผ่อนที่ดีที่สุด อาจไม่ใช่ที่ที่สวยที่สุด แต่มันเป็นที่ที่เราสัมผัสได้ถึงความสุขแบบเรียบง่ายอย่างแท้จริง แล้ววันนี้คุณล่ะ พร้อมที่จะเดินทางไปเติมพลังให้กับหัวใจแล้วหรือยัง ในครั้งต่อไปเบลล่าจะพาทุกคน ไปที่ไหนของประเทศ อย่าลืมกดติดตาม TV5HD ONLINE ไว้ด้วยนะคะ